วายกรีดกรีดกรีดแม่แม่พ่อพ่อลูกหลานทั้งหลาย มามุงตรงนี้เลยค่ะ กรรมกรข่าวคุยนอกจอของลุงสรยุทธโอ้ยตายตายตายแม่ขา คนดูอย่างเรา นี่หัวเราะน้ำตาเล็ดเขินตัวบิดไปพร้อมน้องออมเลยนะคะ บอกก่อนเลยนะ นี่ไม่ใช่ไลฟ์ธรรมดา แต่มันคือไลฟ์ทำลายกำแพงหัวใจแฟนคลับของเพียงเธอ OnlyYouTheSeries กันเลยทีเดียว งานนี้ใครอยู่ในไลฟ์คืออิ่มบุญ อิ่มฟิน อิ่มมาม่าไปพร้อมกันหมดค่ะลูก ลุงยุทธแค่ยิงคำถามทีเดียว แม่แม่ถึงกับกรี๊ดลั่นบ้าน น้ำหูน้ำตาไหล เขินจนหมอนแตกนะคะช็อตเด็ดที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์แฟนคลับ พี่ยุทธถามน้องออมว่า สาบานว่าไม่คิดอะไรเลย น้องออมก็ตอบว่า สาบานก็ตายฟรีสิคะ โอ้ยเจ๊บอกเลยคำเดียวสั้นๆ แต่ค่าแฟนคลับตายเรียบทั้งประเทศ นี่มันไม่ใช่คำตอบธรรมดา มันคือคำตอบของคนที่รู้ใจตัวเอง แต่ไม่อยากพูดตรงๆให้แตกตื่นกันไปมากกว่านี้ แฟนๆ บิดกันจนขี้เกลือหลังหูแตกหมดค่ะลูก ช็อตที่สองที่บอกเลยว่าคุณแม่แทบสิ้นใจ พี่หลิงบอกว่าต้องขอเป็นแฟนก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนนะ น้องออมตอบว่า โห ไม่ใช่แฟนที่ไหนเขาจูบกันคะ พี่หลิงก็ตอบทันทีว่า ก็ข้ามขั้นตอนนิดหน่อย โอ้ยข้ามขั้นตอนไปจูบเลยเหรอคะคุณหลิง คืออะไรลูก คนปกติก็จะเดินจีบส่งดอกไม้พาไปกินข้าว แต่นี่คือเดินสายตรงไปปากเลยจ้าพิธีกรยังขยี้ไม่หยุดค่ะ ถามว่าตะวันตอนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นแฟนหรอ พี่หลิงตอบว่าก็ยังไม่ได้ขอแบบทางการ พิธีกรก็ถามต่อว่า แต่จูบขนาดนี้แล้วนะ พี่หลิงก็ตอบทันทีว่าก็แค่เราชอบเขาไง เราอดใจไม่ไหว โอ้ยใครสั่งให้พูดคำนี้คะ ใครเขียนบทไม่มีค่ะ นี่คือเรียวร้อยเปอร์เซ็นต์ของหลิงหลิงคำว่าอดไม่ไหวของพี่หลิงหลิงคือเขย่าหัวใจ เอฟ ซี ทั่วโลกแตกกระจายไปหมดแล้ว ส่วนยายน้องก็ใช่ย่อย ได้ทีก็สูดกลิ่นตัวพี่หลิงซะเต็มปอด แม่ขาเจนี่แทบตกเก้าอี้เลยค่ะ กลิ่นตัวหลิงหลิง คือยาดมขนานเอก สูดปุ๊บเครื่องในกลายเป็นสีชมพูปั๊บนี่มันยาวิเศษแห่งวงการซีรีส์แล้วลูก กอดกอดดมดมหอมหอมมุดมุดกันใหญ่เลยคือขอโทษนะคะทุกคน เคมีหลิงออมนี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วค่ะ มันคือไฟลามทุ่ง แม่แม่แฟนคลับทั้งโลกนะ บิดกันทั้งห้องส่งเลยค่ะ ใครดูไลฟ์คือกรามค้าง ยิ้มจนแก้มแตก บางคนบอกหายใจไม่ทั่วท้อง เหมือนเป็นลมบ้าหมูเลยค่ะ คือเวลาพี่หลิงมองยายน้อง โอ๊ยตาย คือแววตาพี่เขาคืออบอุ่น เหมือนแสงแดดยามเช้า แต่แฝงไปด้วยความนัว แบบกาแฟลาเต้ใส่น้ำผึ้งค่ะทุกคน แม่แม่คะ วันนี้ไม่ใช่มีแค่หลิงออมนะ แต่ยังมีพี่เชอรี่เข็มอับสรตัวแม่แห่งวงการละครไทยนะคะทุกคน คือเวลาอยู่กับน้องๆ พี่เชอรี่เหมือนคุณครูใหญ่ที่เอ็นดูเด็กนักเรียนค่ะ แต่พอมีโมเมนต์หลิงออมขึ้นมา พี่เชอรี่ก็แอบยิ้มมุมปาก แบบฉันก็ฟินกับพวกแก นะ อะไรแบบนั้นเลย เจ๊ขอสารภาพนะคะ ตอนเห็นพี่เชอรี่อยู่ตรงกลางหลิงออม เจ๊นี่ห่วงแทนน้องๆเลยค่ะ แต่ก็ดีใจนะ ได้เห็นทั้งสามคนบนเวทีเดียวกัน คือเคมีลงล็อกมาก ส่วนคนที่เจ๊จะไม่พูดถึงคงไม่ได้ คือลุงสรยุทธเจ๊ขอปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ แกไม่ได้มาเล่นๆ คือแกปั่นไม่หยุดยิ่งกว่าพัดลมฮาตาริเบอร์ห้าอีกค่ะลูก แล้วพอไลฟ์จบเท่านั้นแหละ โซเชียลแตกกระจาย แฟนคลับทวิตกันไฟลุก ไอจีกระจาย ติ๊กต็อกมีแต่คลิปตัดต่อโมเมนต์หลิงออม บางคนบอกเมื่อคืนไม่มีใครเห็นนะว่าเราร้องไห้ แต่วันนี้ได้ยิ้มกว้างเพราะโมเมนต์หลิงออมแล้วค่ะ เจ๊อ่านแล้วน้ำตาซึมเลยลูก นี่แหละคือพลังของซีรีส์เพียงเธอ แล้วอย่าลืมนะคะคุณผู้ชม คืนนี้สองทุ่มครึ่งช่องสาม อี พี หก ของเพียงเธอ OnlyYouTheSeries มาแล้วนะคะ คือบอกเลยว่าตอนนี้เป็นแมตช์หยุดโลกเลยลูก เจนี้เตรียมยาดมไว้ข้างตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าคืนนี้เต็นท์พังจริงๆ อย่างที่แม่ๆเขาลือกัน เจอาจจะต้องโทรหากู้ภัยแล้วนะคะ โอเคค่ะลูก วันนี้เจ๊ขอมาปั่นขอมาฟิน ขอมาส่งพลังงานรักหลิงออมให้ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ไฝด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ